ดูใกล้ๆกันนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือตู้รับฝากเงินของธนาคาร ไทยพาณิชย์หรือว่าธนาคาร SCB นั่นเองนะครับท่านผู้ชมให้บริการโดยธนาคารไทยพาณิชย์เขาวางอยู่หน้าเซเว่นนะอ่าอันนี้ก็คือเซเว่นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ามีช่องอ่านพาส,สปอร์ตนะครับช่องหยอดเหรียญซึ่งหยอดได้ครั้งละไม่เกิน15เหรียญเนาะช่องนี้นะครับท่านผู้ชมอ่านะครับฝากเงินตัวแทนแลฝากเงินนี่นะครับเหรียญหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทได้หมดเลย ธนาบัตรจะเป็นตั้งแต่100นะครับ20ไม่มีนะครับเนี่ยงง100 500แล้วก็1,000เลยเนาะเอ๊ทีนี้มาดูในส่วนของด้านหน้าก็จะมีช่องรับบัตรที่เป็น contactless นะครับอย่างนี้อันนี้ช่องใส่ธนาบัตรนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่บริการอื่นๆนะครับตรงนี้เราจะทำการฝากเงินเขา้าธนาคารทีทีบีนะครับกดเข้าไปที่ภาษาไทย ดันั้นเลือกไปที่นี่นะครับฝากเงินตัวแทนรับฝากเงินเราจะเลือกเป็นธนาคารอะไรเราก็เลือกเข้าไปนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีอยู่ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารทีทีหรือธนาคารไทยธนชาตินะครับธนาคารไทยธนชาติแล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็นธนาคารทกศนะครับแล้วก็ธนาคารแลนเอ็นเฮาส์หน้าถัดไปไม่มีนะเราเลือกไปที่ธนาคารที่เราต้องการฝากนะครับก็คือธนาคาร t t b กำลังทำรายการหน้านี้ก็จะเป็นข้อตกลงนะครับแล้วก็ก,การชี้แจงนะครับเขาบอกว่าถ้าฝากเงินสดตั้งแต่100บาทถึง30 0 0 0บาทต่อรายการนะครับฝากได้สูงสุด99,00 0บาทต่อวันนะครับคือแบบกำหนดัต้องการฝากได้สูงสุด99,00 0นะครับ999าบาทต่อวันต่อบัญชีฝากเงินเฉพาะบัญชีออมทรัพย์ในกระแสรายวันค่าธรรมเนียม15บาทต่อครั้งก็คือค่าธรรมเนียมเท่ากับฝากที่เว็นตรงน,นี้เลยนะครับจากนั้นกดไปที่ยืนยัน าให้เราเสียบปัดประจำวทรทัชน์นะครับเราก็ทําการเสียบปัดประจำวทรทัชน์ของเราเข้าไปนะครับจะอยู่ด้านนี้เลยครับทตำรวจเลยเสียบเข้าไปอย่างนี้รอสักครู่าต่อสอบสําเร็จนะครับให้เราทําการกดยืนยันแล้วก็ถอดปัดออกแล้วกดยืนยันกรรับปัดถือไม่ขาดแล้วกดยืนยันการรับปัดถือไม่ขาด หลังกดหมายเลขบัญชีที่เราต้องการฝากเข้าไปนะครับท่านผู้ชมก็ากดเข้าไปต้องการฝากเข้าบัญชีของใครอ่าผมกดเรียบร้อยแล้วกดเรยบนวันนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยเ,เพราะผมทํากลางวันนะครับท่า,านผู้ชมโัวนากดหมายเลขโทรศัพท์ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของเราเองเนาะของคนที่ฝากต่อไปเราจะใส่ธนบัตรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเริ่มใส่เงินเข้าไปเลยธนบัตรที่เขารับก็คือ บงร้อยแบงห้าร้อยแล้วก็แบงหนะึ่งพันเนาะอ่าเปิดมาแล้วนะครับใส่ธนบัตรเข้าไปหนึ่งร้อยบาทนี่นะครับหนึ่งร้อยบาทมาเลยรวมหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราฝากเหรียญเพิ่มหน่อยนะครับอ่าฝากเหรียญตรงน,นี้นครับจะมีปุ่มให้ฝากเหรียญฝากเหรียญอ่า หยอดเหรียญบาทไปก่อนนะลองดูนะในช่องหยอดเหรียญเฮ้ยเหรียญหนึ่งบาทจนหมดหนึ่งเหรียญมาแล้วอ่าต่อไปเหรียญห้าบาทนะครับเฮ้ยเหรียญห้าบาทมาแล้วอ่าต่อไปเหรียญสิบเราจะลองให้หมดเลยนะเก็บหนึ่งอ่าต่อไปเป็นเหรียญสิบนะครับหยอดเข้าไป เดือนสิบก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมฝากได้ธนบัตรเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทเลยโอเคตอนนั้นกดยืนยันอ่าจะมีเงินทั้งหมด116บาทที่เราทำการฝากเข้าไปมาดูซิว่าเขาหักไป15บาทเนาะจะต้องเหลือ101บาทแหละนี่นะครับอ่าจะมี101บาทนะครับอันนี้คือคำสั่งของเราโอเคกดยืนยัน กำลังดำเนินรายการของท่านราการท่านดำเนินการเรียบร้อยแล้วเราได้รับไปบันทึกรายการนี่นะครับเดี๋ยวมันจะออกมานี่มาแล้วเรียบร้อย